ข้อบอลพรีเมียร์ลีกวันนี้ครับ คู่ระหว่างเวสต์แฮมเจอกับทางด้านของสเปอร์สวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับที่เราจะพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับในเกมระหว่างเวสต์แฮมเจอกับทางด้านของสเปอร์โดยเกมนี้นะครับขอเริ่มที่ผลงาน head to head กันก่อน Head to Head ของคู่นี้เจอกันนะครับสเปอร์ทำได้ดีกว่านิดหน่อยใน สิบ นัดหลังสุด พวกเขาชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ส่วนผลงานการลงเล่นนะครับในบ้านของเวสต์แฮมแล้วก็สเปอร์เนี่ยมาเยือนเวสต์แฮมนะครับ สิบ นัดหลังสุดก็ถือว่าสูสีนะครับสเปอร์เนี่ยชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม เช่นกัน แล้วก็มาที่ผลงานของเวสต์แฮม ยี่สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ไป เก้า ส่วนผลงานในบ้านชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ เก้า ส่วนในเรื่องของผลงานพรีเมียร์ลีก สาม นัดหลังสุดของเวสต์แฮมครับ พวกเขาแพ้ สอง ชนะ หนึ่ง มาที่ผลงานของผู้มาเยือนอย่างสเปอร์เนี่ย ยี่สิบ นัดหลังพวกเขาชนะ แปด เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไป เจ็ด นะครับ ส่วนเกมเยือนเนี่ยชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สิบเอ็ด แล้วก็ผลงานการลงเล่น สาม นัดหลังสุดของสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกครับ พวกเขาชนะ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นี่เรามาดูในเรื่องของความพร้อมนะครับของทั้ง สอง ทีม ขอเริ่มที่เวสต์แฮมครับเจ้าบ้านของพอตเตอร์นะครับ พวกเขาจะไม่มีหลุยส์กิเยเม่นะครับ แล้วก็นิโคลัสฟูคุสที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนทางด้านของสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์เนี่ยจะไม่มีทางด้านเจมส์แมดดิสันนะครับ ดรากูชิน อิบิซูมา แล้วก็คูลูเซฟสกี้ ส่วนตัวที่ต้องเช็คฟิตเนี่ยมีโซรันเก้กับทางด้านของโกตะนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ line up สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมเนี่ย ขอเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับ อย่างเวสต์แฮมพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นแมตต์เฮอร์แมนสัน แล้วก็แบ็คขวาเป็นวานบีซาก้า แบ็คซ้ายเป็นมาลิกดิยูฟ คู่เซนเตอร์ใช้แม็กซ์คิวแมนครับ จับคู่กับคอนสแตนตินอส มาฟโลปานอส ตรงกลาง สอง ตัวใช้ซูเชคครับ จับคู่กับเจมส์บอร์ดเพราแล้วก็เกมลุก สาม ตัวนะครับ ฝั่งขวาเป็นจอร์ดโบเวน แล้วก็หน้าต่ำเป็นลูคัสปาเกต้า ส่วนปีกซ้ายใช้ทางด้านของเฟอร์นันเดส หน้าเป้าเป็นคอลัมวิลสันนะครับ ส่วนสเปอร์เกมนี้นะครับของโทมัสแฟรงค์น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นวิคาริโอนะครับ แบ็คขวาเป็นปอโร แบ็คซ้ายเป็นสเปน คู่เซนเตอร์เป็นมิกกี้ฟานเดอร์เฟน แล้วก็คริสเตียนโรเมโรนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะใช้ทางด้านของเจ้าปาลินยานะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของปาร์ปมาตาซา ส่วนอีกคนเนี่ยผมมองว่ามีสิทธิ์ใช้ ฮาวิซิมอนนะครับนักเตะใหม่แต่ ตรงนี้ก็เป็นทางด้านของเบนตากูไปก่อนแต่ผมว่าน่าจะใช้เกมรุกมากกว่านะครับแล้วก็เกมรุกสามตัวทางฝั่งขวาเป็นคูดูชนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นแบรนจอห์นสัน แล้วก็หน้าเป้าเป็นริชาริสันนะครับเนี่ยถ้าเราดูจากผลงานนะครับทั้งสองทีม ของผู้มาเยือนก่อนผู้มาเยือนอย่างสเปอร์เนี่ยถือว่าผลงานสองนัดแรกค่อนข้างดีมากๆแต่ว่านัดล่าสุดก็มาตกมาตายนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยสเปอร์ค่อนข้างพร้อมนะครับไหนจะมีทางด้านของโคโลมูนี่มาทิสเตลนะครับตัวอื่นๆเนี่ยถือว่าพร้อมมากๆในโดยเฉพาะเกมรุกดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ถ้าสเปอร์ มาเล่นเกมบุกเหมือนเดิมด้วยมาตรฐานทีมเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ชนะได้นะครับทีนี้ถ้าเราไปดูในเรื่องของ อย่างเจ้าบ้านเนี่ยเวสต์แฮม เวสต์แฮมเนี่ยณตอนนี้เหลือหน้าแค่ตัวเดียวก็คือคอลัมวิลสันนะครับ แล้วก็โดยตัวอื่นๆเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้มีนักเตะที่หวือหวามากนักทีเนี้ยถ้าเราดูจากสถิติอะครับโดยรวมแล้วอะคู่นี้ผมมองว่ามันสูสีแต่ว่า พอเวสต์แฮมเล่นในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมักจะไม่ชนะในทางกลับกันเนี่ยสเปอร์มักจะเก็บชัยชนะได้โดยการที่เล่นในบ้านพอมาเยือนที่นี่ช่วงหลังก็ออกเสมอซะเยอะนะครับดังนั้นผมเลยมองว่าเกมเนี่ยถ้าเราดูจากผลงานเวสต์แฮมโดยรวมเนี่ย ถือว่าโอเคนะที่แล้วปลดล็อกไปแล้วนะครับแต่ว่าโดยรวมยังถือว่าผมมองว่าโอเคนะครับทีเนี้ยสเปอร์เนี่ยน่าจะมาเล่นในเรื่องของ ลูกค้างลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็โดยเฉพาะริมเส้น ผมมองว่าเกมนี้ถ้าให้เชียร์น่าจะกัดลองกัดฟันเชียร์ทางด้านของสเปอร์ได้นะครับเชื่อว่าน่าจะเฉือนชนะได้สำหรับสเปอร์นะครับเต็มที่แย่สุดคงเป็นเสมอแฟนๆของทั้งสองทีมนะครับก็คิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับก็ลองทายสกอร์หรือร่วมสนุก ทายผลการแข่งขันได้นะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของ Awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ